มาแล้วครับ M88 มาฮอดมาถึงแล้วครับผม พร้อมส่งนะครับวันนี้ กำลังจะเอาบันไดลงนะครับผม เดี๋ยวถ้าเพิ่นเอาลงแล้ว เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาไปชมใกล้ๆ นะครับ คันนี้จะไปส่งอยู่บ้านขุมคำครับ ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ ส่ง 88 เข้าอีกคันหนึ่งนะครับผม คันใหญ่พี่น้อง ไปฉลองปีใหม่นะครับผม มื้อนี้วันที่ 27 ธันวาคมนะครับผม ครับผม มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับผม บัดนี้เอาลงจากรถหกล้อแล้วนะครับผม อันนี้ M88 นะครับ M88 จากร้านคูโบต้าศรีเมืองยนต์ตระการพืชผลครับ มื้อนี้กะพร้อมจัดส่งลูกค้านะครับผม รถหากะมาฮอดมาถึง มื้อนี้วันสัน มื้อสันวันดีนะครับผม ลูกค้าจากบ้านขุมคำครับ ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับผม ขอบคุณอ้ายหลายๆ เด้อนะครับ ที่มาใช้บริการกับช่างดำคูโบต้านะครับ อ้ายลาวมี เป็นลูกค้าเก่าคูโบต้านะครับ มี L47 หนึ่งคันนะครับ แล้วก็เครื่องอัดฟาง มื้อนี้เพิ่นก็จัดรุ่นใหญ่ไปเลยครับผม เป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกชายเพิ่นนะครับ ลูกชายมักแฮงนะครับ อันนี้ก็สมดังใจแล้วเนาะ มีบันไดขึ้นพร้อมนะครับ รุ่นนี้ มันสูงเลย บันไดสองขั้นนะครับ เบาะนี่เป็นตานิ่มแฮงนะครับ เบาะนิ่มดี หม่องนั่งกะกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ อันนี้คือถังน้ำมันนะครับ เติมไว้เต็มถังป่ะเนาะ โอ้ ไม่เต็มครับ M88 เป็นรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างขายดีนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถใหญ่นะครับผม อันนี้อ้ายลาวดาวน์ไปอยู่ที่ 250,000 นะครับ ดาวน์ไปที่ 250,000 ทางบริษัทซอย 100,000 บาท อ้ายเพิ่นได้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทนะครับ การใช้งวดก็อ้ายลาวใช้ทั้งหมดอยู่ 7 ปีนะครับผม ใช้ทั้งหมดอยู่ 7 ปี 6 ปีแรกนี่ปีละ 216,000 กว่าบาทนะครับผม ปีที่ 7 นี่ 108,000 นะครับ อันนี้ผ่อนเฉพาะตัวรถนะครับ ผ่อนเฉพาะตัวรถ เพราะว่าใบมีดนะครับ ใบมีดด้านหน้านี่ ใบมีดดันดินนี่อ้ายเราจ่ายสดนะครับ ใบมีดดันดินจ่ายสด ราคาอยู่ที่ 88,500 ครับ ซื้อสดไปนำเนาะ มันจั่งผ่อนบ่แพงนะครับ ตัวนี้กำลังลอกเลขครับผม นี่เด้อเลขเครื่อง 88 อยู่นี่เด้อ อันนี้เลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องจะติดอยู่ที่เสื้อเครื่องนะครับผม ซูมมาครับ ต้องลอกครับ รถใหม่ทุกคันต้องลอก ไปต่อทะเบียนเนาะ ต่อทะเบียน พรบ ต่อภาษี ราคาเฉพาะตัวรถเพิ่นนี่ก็ 1,266,000 ครับ โอ้ งามหลายเนาะ รถใหม่เนาะ เหลื่อมม่องๆ อยู่ อันนี้ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะครับ ส่งท้ายปีเนาะ เป็นมื้อนี้ก็วันที่ 27 ธันวาคมนะครับ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานเป็นมื้อสุดท้ายของปีนี้นะครับผม แล้วก็เปิดงานอีกทีวันที่ 2 ครับ วันที่ 2 มกราครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ส่งท้ายปี 66 นี่นะครับ ก็ขอให้อ้ายชายเพิ่นร่ำรวยเด้อนะครับ ค้ำคูณหมานๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่มาใช้บริการนะครับ มื้อนี้ก็เอาความสวยงามของ M8808 นะครับ มาให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจหรือว่ากำลังสิตัดสินใจจะซื้ออยู่นะครับก็สามารถโทรมาสอบถาม กับช่างดำคูโบต้าได้นะครับ ที่เบอร์ 087 802 4463 นะครับ เป็นเบอร์ประจำตัวผมเองนะครับผมมีหยังก็โทรหาได้นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเดือนนี้แล้วก็ไปหาวันที่ 5 มกรานะครับ ก็ยังแถมทองให้พี่น้องเฮาคันละเส้นนะครับ ทุกๆ คันเลยนะครับ ที่ซื้อหรือว่าจองซื้อเฮ็ดสัญญานะครับ ในช่วงนี้นะครับผม โปรโมชั่นค่อนข้างดีครับผมเงินซอยดาวก็หลายนะครับ ของสมนาคุณก็มีนะครับผม มากมายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ขอบคุณครับ